สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สิบแปด ค่ะ เป็นการตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมที่สาม วัสดุแต่ละชนิดมีการนำความร้อนเป็นอย่างไรค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ สิบแปด รอเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทบทวนการทำกิจกรรม โดยการรับชมวิดีโอกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ การทดลองที่นักเรียนได้ดูเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆเข้าใจกันไหมคะ ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ การทดลองเริ่มจากนำวัสดุซึ่งก็ได้แก่เหล็ก อลูมิเนียม แก้ว ทองแดง และไม้ใช่ไหมคะ ซึ่งบริเวณตรงปลายของวัสดุที่อยู่ด้านนอกก็จะมีหยดเทียนอยู่นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ มันจะเป็นจุดสีขาวค่ะ ให้นักเรียนสังเกตหยดเทียนบนปลายแท่งวัสดุนะคะ เมื่อเทน้ำร้อนลงในหม้อ ซึ่งหม้อนี้จะเป็นหม้อที่ทดสอบการนำความร้อนนะคะ ความร้อนจากน้ำร้อนจะถ่ายโอนไปตรงปลายของวัสดุ และความร้อนนี่แหละค่ะ จะทำให้หยดเทียนที่อยู่ตรงปลายวัสดุนี้เกิดการหลอมเหลวค่ะ เมื่อจบการทดลองจะสังเกตเห็นว่าปลายวัสดุบางชนิดที่หยดเทียนหลอมเหลว คือไม่มีหยดเทียนแล้วค่ะเด็กๆ ก็จะได้แก่เหล็ก อลูมิเนียม ทองแดงค่ะ แต่ก็จะมีวัสดุบางชนิดนะคะ ที่ยังคงมีหยดเทียนอยู่ตรงปลาย นั่นก็จะได้แก่ แก้วและก็ไม้ค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าแก้วและก็ไม้นี้เป็นวัสดุที่ไม่นำความร้อนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตอบคำถามข้อหนึ่งกันนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่า เมื่อวัสดุแต่ละชนิดได้รับความร้อนจากน้ำร้อน หยดเทียนที่ปลายวัสดุมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อย่างไร เพราะเหตุใดนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูก็อธิบายไปแล้วเนาะ เด็กๆคงตอบได้นะคะ อ่า ตัวอย่างคำตอบนะคะ เมื่อวัสดุแต่ละชนิดได้รับความร้อน หยดเทียนไขที่ปลายวัสดุได้แก่ หยดเทียนที่อยู่ปลายทองแดง เหล็ก อลูมิเนียม จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนหยดเทียนที่อยู่บริเวณปลายของแก้วและไม้จะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ก็เพราะว่าทองแดงเหล็กอลูมิเนียมนำความร้อนนะคะ ส่วนแก้วและไม้ไม่นำความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปไปต่อที่โจทย์ข้อสองค่ะ มาต่อที่โจทย์ข้อสองค่ะ โจทย์ถามว่า วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ตัวอย่างคำตอบนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้ดีมากถึงน้อย แตกต่างกันตามลำดับดังนี้นะคะ ทองแดง อลูมิเนียม และเหล็กค่ะ ส่วนแก้วและไม้เป็นวัสดุที่ไม่นำความร้อนค่ะเด็กๆ มาต่อกันที่โจทย์ข้อสามนะคะ ถามว่าผลการทดลองเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่อย่างไรนะคะ ข้อนี้เด็กๆต้องย้อนกลับไปดูสมมติฐานตั้งแต่ก่อนเริ่มการทดลองนะคะ ว่าเราตั้งสมมติฐานไว้ว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับผลการทดลองที่ได้นะคะ ว่าตรงกันไหมนะคะ ซึ่ง คำตอบที่ได้จากหลังจากการทดลองนะคะ คือเป็นไปตามสมมติฐาน คือวัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้แตกต่างกันค่ะ ก็จะมีอลูมิเนียม เหล็กทองแดงที่นำความร้อนนะคะ ส่วนแก้วกับไม้ไม่นำความร้อนค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ โจทย์ถามว่า วัสดุที่มีการนำความร้อนนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ในข้อนี้ตอบว่าทำภาชนะหุงต้มค่ะ ภาชนะหุงต้มก็อย่างเช่น หม้อกระทะนะคะ เด็กๆ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปนะคะ และในข้อนี้เด็กๆสามารถสืบค้นหาคำตอบมาตอบเพิ่มเติมได้ค่ะ มาต่อกันที่โจทย์ข้อห้าค่ะ ถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการนำความร้อนของวัสดุค่ะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ พบว่าหยดเทียนบนปลายแท่งทองแดง อลูมิเนียม และเหล็ก มีการเปลี่ยนแปลง โดยเกิดการหลอมเหลวค่ะ ส่วนการหยดเทียนบนปลายแท่งแก้วและไม้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อหก โจทย์ถามว่าจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร ตัวอย่างคำตอบนะคะ การนำความร้อนของวัสดุคือ การถ่ายโอนความร้อนผ่านอนุภาคของวัสดุ จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าค่ะ และวัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้แตกต่างกันนะคะเด็กๆ เขียนคำตอบลงไปให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นส่งงานเข้าอัลบั้มค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ